สวัสดีนะครับทักทายกันยามดึกนะครับวันนี้เพิ่งจะ แพ็คพระเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จนะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับรุ่น พยัคฆ์แสนล้านของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับอันนี้เป็นล็อตที่สอง ของการจัดส่งนะครับ ทั้งหมดในประมาณหกร้อยกว่าเหรียญนะครับวันนี้ได้ไปประมาณสักสองร้อยกว่าเหรียญนะตรงนี้นะครับตรงหน้าเราตรงนี้ เหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งนะครับใครสนใจ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง นะครับจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกสามสิบบาทเป็นห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับตอนนี้ก็เตรียม จัดส่งในวันพรุ่งนี้ สองเพจนะครับเพจพัชระพระใหม่นะครับพระพัฒ พัชระศิษย์หลวงพ่อพัฒนะครับแล้วก็อมรนครสวรรค์นะครับตรงนี้จะเป็น สองเพจที่เราโปรโมทเพจแล้วก็ลูกค้าได้เช่าบูชากันไปนะครับ รุ่นนี้นะครับไปแกะรุ่นโชคกันเองนะครับ ป๋องสุพรรณจัดสร้างพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะครับราคาเบาๆราคาแบ่งปันราคาไปต่อกันได้แล้วก็ เช่าบูชากันนะครับไว้ขอพรหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ศิษย์สายหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพอำเภอตาคลีนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับตอนนี้ใครจะรับนะครับใครจะรับก็ทักทายกันมานะครับลุ้นละ ห้าร้อยห้าสิบบาท ให้เก็บเงินปลายทางครับก็เป็นห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับเพิ่มอีกสามสิบบาทมีเก็บเงินปลายทางนะครับ